ทะดา <laughs> ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะในการเปิดตัวกระเป๋าใบใหม่ของดิฉันแล้วล่ะค่ะของครูนี้นะคะก็จริงๆแล้วอันนี้คือเขามีเขามีโบแบบสวยงามอันนี้คือของขวัญวันเกิดที่แบบสุดยอดมากๆที่คุณแม่ให้มานะจริงๆแล้วเนี่ยครูนี้ก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าเก็บตังมาแล้วก็แบบว่าวันนี้คราวนี้จะไปกรุงเทพนะเราจะไปซื้อกระเป๋าสักหนึ่งใบด้วย budget หนึ่ง budget แล้วก็ แบบดีใจมากตกใจคุณแม่บอกว่าอันนี้ แม่จ่ายให้เลยละกันให้เป็นของขวัญวันเกิดคือหันไป แม่ ไม่ได้ยินราคาหรือยังคะ <laughs> คือแล้วเราก็ก่อนแม่แบบดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ของขวัญวันเกิดที่แบบสุดยอดที่สุดเพราะสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ของขวัญวันเกิดธรรมดาแต่เป็นหัวใจจากแม่ที่มีให้กับเราอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาเปิดเลยก็ เอส เอ นะเขาส่งกระเป๋ากล่องมาให้เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยคือขายดีมากจนกล่องหมด ถ้าไม่มีกล่องหมายความว่าไงคะหมายความว่าคุณไปซื้อของที่เขาหิ้วมาจากต่างประเทศส่วนมากเขาก็จะไม่เอากล่องให้นะ ฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมีกล่องค่ะแล้วก็มีโบเพราะว่าเป็นของขวัญจากคุณแม่ <laughs> ต้องมีนิดนึงเผื่อเราจะเอาโบไปทำอย่างอื่นได้อีกนะคะอ่า ละมาเปิดกันดีกว่า นะนะช่วงนี้ชอบสีเขียวเอามากๆเลยเขียวกับแดงนะชอบมากไม่ใช่คริสต์มาสอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากล่องที่มี magnet เบาๆอยู่ตรงนี้นะคะซึ่ง กุชชี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความหรูหราอะไรมากๆมากมายสำหรับกล่องของเขาก็ถือว่าแบบกลางๆแล้วกัน เรามาเปิดกัน แดงข้างในสีแดงคือช่วงนี้ฉันชอบที่ฉันชอบสีแดงแบบนี้มากๆเลยนะคะสีแดงของกุชชี่แล้วก็เขาก็ส่งกระดาษของกุชชี่ที่มีลายเหมือนกล่องของมาด้วย มีลายเหมือนกล่องของเขาเนี่ยหรือว่าถุงถุงผ้าของเขาถุงกระดาษของเขามาด้วยนะคะนี่ค่ะถุงกระดาษก็เหมือนกันนะคะ และนั่นก็คือคืออะไร คืออะไรคืออะไรฉันดีใจครูนี้ดีใจมากที่ได้กระเป๋าใบนี้มาค่ะ เพราะอะไรคะเพราะราคาของเขากำลังจะขยับขึ้น ใบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันมาแบบว่าสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ราคาของเขาขึ้นตลอดเนื่องจากว่าใหม่ดาวิกามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้และอีกอย่างหนึ่งดิฉันเองก็อยากจะเป็นใหม่ดาวิกาค่ะดิฉันจึงซื้อกระเป๋าใบนี้ค่ะคือก่อนหน้าที่ดิฉันจะไปซื้อกระเป๋าใบนี้เอ๊ะทำไมไม่เปิดสักทีอะค่ะคุณนี้ค่ะ <laughs> คือก่อนหน้าที่ดิฉันจะไปดูได้กระเป๋าเนี่ยคือไหนๆก็มีหนึ่ง budget ถูกปะฉะนั้นแล้วเราต้องไปดูหลายๆร้าน ซึ่งไปตกลงปรงใจนิดนึงอยู่ที่หลุยส์วิกตอง แล้วหลุยส์วิกตองเนี่ยคือ ราคามันทะลุเป้าไปประมาณหมื่นกว่าๆคุณค่ะ ฉะนั้นแล้วก็คิดอยู่ในใจเดี๋ยวมาดูใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูใหม่ แต่ว่าคือมีอยู่ในใจแล้วล่ะ ส่วนพอเข้าไปร้านสุดท้ายนั่นก็คือกุชชี่ค่ะ กุชชี่เนี่ยไม่ได้ซื้อมานานมาก เพราะว่าถ้าเป็นคนสิงคโปร์เนี่ยเขาถือว่าเป็น norm norm หมายความว่าเป็นแบรนด์ที่ธรรมดาที่คนสิงคโปร์หิ้วกันเป็นแบบ เป็นแบรนด์แบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าราคาไม่ธรรมดานะดิฉันว่า <laughs> คุณนี่ว่าราคาก็ไม่ได้ธรรมดาสักเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเรามาเปิดดูดีกว่า เคยซื้อกุชชี่มาหนึ่งใบ ตอนนั้นซื้อที่ช็อปประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานมาก เก็บปุ๊บคือแบบไม่ค่อยได้ใช้ไง ใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่เอาไว้บ้านเก่าพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเหนียวค่ะ หนังเขาว่าเป็นหนังแก้ว แล้วติดกับถุงนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าฉันเวลาคราวหน้าที่เราจะซื้อกระเป๋าเนี่ย เราจะต้องดูแลให้มันดีขึ้น แล้วก็เลือกสรรอะไรที่มันไม่ไม่เหนียวติดอะคุณขา ไม่ใช่เป็นหนังแบบว่าที่ดูแลยาก เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยดูแลอะไรนะ เราจะเปิดแล้วนะ สี่นาทีกว่าเราเปิดเลยดีกว่านะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ทาแดนออกมาเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาล หนังหอมมาก หนังหอมมากๆเลย นี่ ดูนะคะ กุชชี่รุ่นนี้เรียกว่าพะพาม Horsebit ค่ะ Gucci Horsebit เนี่ยเขามีอยู่สองไซส์ด้วยกันนะคะ ก็มินิกับใบนี้ค่ะ ทำไมเราเลือกใบนี้ เพราะว่ามินิอ่ะราคาเท่ากันค่ะคุณขา คือราคาของเขาเนี่ยแรงอยู่ แต่ไซส์เล็ก แต่ความแตกต่างคือเขาจะมีสายที่เป็นแบบสปอร์ต คือมันจะมีสีของกุชชี่เนาะ ก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นสายแบบหนังแบบนี้ แล้วก็เป็น cross body แต่ทำไมเลือกใบนี้ ก็เพราะว่าใหม่ดาวิกาหิ้วใบนี้ค่ะ แล้วเขาบอกว่าใหม่ดาวิกาหิ้วใบนี้ปุ๊บเนี่ยขายดีมากๆ เดือนหน้าก็จะขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะทะลุยอดไปแล้วนะคะ ก็เป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยนะคะ แต่พูดถึงเนี่ยถ้าเราไปซื้อของหิ้วนะ ดูราคาแล้วค่ะ ว่ามันถูกกว่าจริงๆด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านนั้นไว้ใจได้หรือเปล่า เราเป็นสาวเจียงใหม่เจ้า ไม่เคยไปซื้อของที่แบบหิ้ว เคยซื้อหิ้วมาถูกก็จริงอะ่ะ เคยซื้อพราด้าค่ะ เคยซื้อมาหลายๆอัน หลายๆแบบลองผิดลองถูกมาก็เยอะนะคะ ก็ ลองไปแล้วแต่คิดว่าไหนๆก็ไหนๆวันนี้ฉันเก็บเงินมาแล้วฉันอยากจะไปได้ของแท้มาสักใบ <laughs> โดยที่ไปสัมผัสแล้วก็ไปเป็น member ของ Gucci ซะดีกว่านะคะ เป็น international member ไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะแล้วก็ลองมาเปิดกันดูค่ะ ไหนๆสิงคโปร์ไม่ได้ไปละไหนๆรอมานานแล้วฮ่องกงก็ไม่ได้ไปอ่ะ เมืองไทยก็ได้เนาะ นะคะ นี่เลยเขาก็หนังตัวนี้คือเป็นหนัง canvas ค่ะ ซึ่ง canvas เนี่ยก็จะมีรอยขูดขีดขดขูด คือยากต่อการขูดขีดแล้วก็คงทนมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังวัวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรอยได้ง่าย แต่หนังมันหอมมากจริงๆเลยค่ะ คุณ ด้านในนะคะ เรามาดูด้านในว่ามันจุได้มากขนาดไหน ใบนี้ถึงแม้ว่าจะมีสายแค่แบบเดียวนะคะ แต่เขาสามารถที่จะ ขยับสายได้ สาม จังหวะ สาม จังหวะด้วยกันนะคะ ตัวนี้เขาก็จะขยับขึ้นขยับลงได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีหมุดให้ด้วย เวลาที่เราขยับขึ้นขยับลงเนี่ย เขาก็จะมีหมุดเอาไว้ปิด นะคะ โดยการที่เขาใส่มาพร้อมกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีกระดาษเยอะแยะมากมาย ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเป็นคนแบบ คือใช้อะไรใช้เลยนะ กระโปรงกระเป๋าอะไรใช้ใช้แล้วใช้เลย แล้วก็ใช้แบบสมบุกสมบัน ฉะนั้นเวลาเลือกอะไรก็แล้วแต่ต้องขอให้ความสมบุกสมบันต้องมาก่อนนะคะ นี่ ด้านในค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผ้าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นกำมะหยี่สักหลาดอะไรสักอย่าง ซึ่งมันสามารถดึงออกมาได้แบบนี้ เวลาทำความสะอาดก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะคะ เป็นคนแบบลุงลังนิดนึงก็ต้องมีอะไร แบบว่าทำความสะอาดดึงออกมาได้นะคะ ก็มีตัวดำๆนี้ก็คืออาจจะเป็น series number ของเขานะคะ ช่องก็มีหลายช่องเลยทีเดียวอ่าแล้วก็อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือ horse เนี่ยสัญลักษณ์ของม้าเนี่ย Gucci ได้นำกลับมาใช้ในรุ่นนี้ อีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้นำมาใช้เป็นระยะเวลานานมากๆแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็เลยเรียกว่า Gucci Horse Bit ค่ะ หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วอยากจะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะสามารถที่จะ match กับ matching matching กับเสื้อผ้าได้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแบบชิลๆนะคะ ก็ดูดี แล้วก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะจะเป็น cross body ก็ได้ ซึ่งสามารถจุได้อย่างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ใครอยากได้นะ สิ้นเดือนนี้นะ เขาจะขึ้นราคาเดือนหน้าแล้วนะ ฉะนั้นก็ ลองไปสอยดูค่ะ ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าในที่เขา ขายแบบหิ้วอ่ะก็ยังมีอยู่แต่แต่ก็แล้วแต่ความ ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าครูนี้สำหรับครูนี้แล้ว ขอความมั่นใจเต็มร้อยไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ครูนิออร่าพาวเวอร์